สวัสดีครับ วันนี้เรื่องการจ้างเหมาค่าแรงนะครับเหมาค่าแรงสร้างบ้านหรือค่าแรงรายวันก็ตามแต่นะครับ ผมว่าแบบไหนดีนะครับคือให้เหมาทั้งวัสดุหรือเหมาเฉพาะค่าแรงดีนะครับ คืออย่างนี้นะครับถ้าเรา ที่จะให้เหมาเฉพาะค่าแรง หรือให้จ้างค่าแรงรายวันก็ตามแต่ คือถ้าคนที่เราไว้ใจได้นั้นโอเคนะครับผมแต่ถ้าเราเนี่ย จะจ้างเขาเหมาค่าแรงนะครับ เฉพาะค่าแรงนะครับ คือมันก็จะดีอย่างหนึ่งคือเราจะได้ซื้อวัสดุที่ได้ดั่งใจเรา แต่ว่า เราต้องมีความรู้นะครับเรื่องวัสดุนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็เราต้องมีเวลาด้วยนะครับผมเพราะว่า ช่างนะครับถ้าช่างที่เรารู้จักหรือเป็นญาติพี่น้องเราอันนั้นก็จะดีไป แต่บางครั้งในช่างที่เราไม่รู้จักนะครับ ถ้าสมมติว่า เราให้เขาเอาเหมาค่าแรงแล้วกันนะคือการเหมาค่าแรงเนี่ยคือเฉพาะค่าแรงนะครับ หรือแล้วแต่ตกลงกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็เฉพาะค่าแรงเนี่ยพวกวัสดุสิ้นเปลืองพวกตะปูพวกสกรูอะไรพวกเนี้ย ก็เป็นของเราซื้อหมดนะครับผมถ้าเหมาค่าแรงนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น พวกใบตัดเล็กใบตัดใหญ่นะผมนั้นก็แล้วแต่ ทีนี้ พอเวลาช่างไม่มีของนะครับ อย่างเช่น ใบตัดบางขาดหนึ่งใบท่านก็ต้องวิ่งไปซื้อถ้าร้านอยู่ไกลหน่อยก็ต้องวิ่งไปซื้อต้องมีเวลานะฮะคืออันนั้นต้องมีเวลาและที่สำคัญอย่างเหล็กนะครับผม นะครับเหล็กโครงหลังคาอย่างนี้หรือเหล็กเส้นนะครับผม ถ้าขาดเส้นหนึ่งนะครับผมคือถ้าเราเนี่ยไม่มีรถที่มี roll bar รถปิกอัพ รถกระบะนะครับผมอันนั้นก็จะลำบากเลยนะครับผมถ้าร้านอยู่ไกลนะครับ เพราะว่าบางทีเหล็กขาดเส้นสองเส้นไม้เชิงชายขาดแผ่นสองแผ่นอย่างนี้คือการบรรทุกเนี่ยมันรถกระบะรถเก๋งเนี่ยมันบรรทุกไม่ได้นะครับคือรถกระบะธรรมดาถ้าไม่มี roll bar ก็บรรทุกไม่ได้ ท่านต้องมีเวลาและต้องมีสิ่งนี้ด้วยนะครับผมนะครับถ้าให้เหมาเฉพาะค่าแรงนะครับผมแต่ถ้าช่างบางท่านโชคดีเรารู้จักและก็มีรถอย่างนี้นะครับ เราก็โอเคนะครับ อย่างนั้นก็อาจจะเติมน้ำมันให้เขาไป อันนั้นถือว่าเป็นความโชคดีของท่าน เพราะฉะนั้นนะผมการที่เราจะให้เขาเหมาค่าแรงนะครับ ถ้าเรา ไว้ใจเขาแล้วก็คุยกันตกลงกันรู้เรื่องนะครับผมอย่างที่ผมว่าเนี่ยก็โอเคครับจ้างค่าแรงดีกว่า เพราะว่าเราจะได้วัสดุตามใจเราหรือที่เราเลือกนะผมบ้านเราก็จะสมมติเราอยากได้วัสดุที่แพงๆที่ดีๆนะครับ เราก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับผมแต่ว่าท่านต้องมีความรู้เรื่องวัสดุนะครับผม เป็นอย่างมากเลยนะครับผมนะครับ คือบางครั้งเนี่ยการสั่งของบางทีช่างก็ไม่กล้าสั่งเพื่อว่ากลัวเหลือเหลือแล้วเจ้าของบ้านว่านะครับ คือท่านก็ต้องมีความรู้เรื่องนี้ด้วยคิดปริมาณออกมาให้ได้นะครับ หรือถ้าจ้างรายวันถ้าคนที่เรารู้จักและไว้ใจได้ก็โอเคดีดีมากๆแต่ส่วนใหญ่จ้างรายวันท่านต้องคุมตลอดนะครับผมเพราะไม่งั้นก็อาจจะมีเรื่องหลบเรื่องอู้เป็นธรรมดานะครับผมเพราะบ้านหลังหนึ่งไม่สามารถทำ2คนเสร็จได้นะครับ บางครั้งก็ต้องมี 4-5 คนอย่างเงี้ย ท่านต้องมีเวลาด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับ ท่านต้องมีความรู้เรื่องการสร้างบ้านพอสมควรนะครับ คือจะมีข้อดีกับข้อเสียอยู่นะครับในเรื่องนี้ อันนั้นท่านต้องไปพิจารณา ว่าเราจะจ้างใครดีนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะจ้างใครนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ท่านที่จะจ้างค่าแรงครับลองเก็บเรื่องนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับ ผมเรื่องเล็กน้อยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ